เปลี่ยนลุคใหม่เป็น เห็นแล้วต้องร้องโอ้วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพดีเจเจ๊แหม่ม หลังอวดลุคสายฝอเปลี่ยนลุคใหม่เป็นคนละคนแทบจำไม่ได้ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ดีเจเจ๊แหม่มนั้น ก็ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย หลังเห็นภาพปัจจุบันของเจ้าตัวที่ดูผอมลงจากเดิมแบบผิดหูผิดตาจนชาวเน็ตต่างแอบห่วงว่าป่วยหรือไม่แต่เจ้าตัวนั้น ก็เคยให้สัมภาษณ์จนหายห่วงว่าตั้งใจลดน้ำหนักให้ผอมลงเองเพื่อสุขภาพ เห็นแล้วต้องร้องโอ้วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพดีเจเจ๊แหม่ม หลังอวดลุคสายฝอเปลี่ยนลุคใหม่เป็นคนละคนแทบจำไม่ได้ โดยดีเจเจ๊แหม่มนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเป็นการแปลงโฉมที่ถูกใจที่สุด ตั้งแต่เข้าวงการมารู้จักกับพี่ป้อมวินิตช่างแต่งหน้า5แผ่นดิน นางเรียกตัวเอง มาไม่น้อยกว่า 18 ปีเจอกันบ่อยสมัยตอนเราสนิทกับชมพู่อารยาจนชมแต่งงานมีครอบครัวเราก็ห่างชมไปตามหน้าที่น้อง และเราก็เลยห่างโป้อมวินิตไปด้วยจนมาเจอกันโดยน้องอ้ำเป็นคนเสนอไอเดียนี้ไปทางพี่ป้อมโดยไม่รู้ว่า เรากับพี่ป้อมสนิทกันมาก่อนเลยโป555 ตอนนั้นป้อมวินิตแต่งหน้าให้น้องปู ประยาอยู่เลยบอกขอกลับไทยก่อนแล้ว มาสนุกกัน ซึ่งเราฝันอยากแต่งกับป้อมวินิต มานานมาก แต่โอกาสเวลายังไม่ได้แต่ตอนนี้หน้าเรามันได้ 555 ในแบบที่ฝันอยากแต่งพี่ป้อมถามอยากแต่งเป็นใครเลยบอกไปว่าชอบควีนบีมาก อยากแต่งคนที่เป็นตำนานเพราะเราก็เป็นตำนานทางด้านดีเจเช่นกัน อันนี้พี่ต๋องสาวิสามิภักดิพักมาบอกเอง ก็เลยเอาผลที่ได้ก็ตามภาพที่เห็นคือโอยอยถูกใจ ไปไหนๆอันไกลโพ้นมากพี่ป้อมและทีมงานทุกคนที่มารุมกันเก่งหมดตามระดับการทำงานแบบ professional มาเลยทำให้งานที่ได้น่าพอใจที่สุดกราบขอบพระคุณพี่ป้อมวินิตน้องช่างผม NINLAGAR ชุดสวยมาก FORFUNBANGKOK ทีมคอนเทนต์พี่ป้อมที่บิ้วเก่ง ทำงานเก่ง เลยทำให้งานออกมาพอใจที่สุดจริงๆ และอยากจะบอกว่าพี่ป้อมบอกเจมแต่งง่ายมาก เพราะหน้าธรรมชาติที่สุด 5555555 ครบแป๊บมาให้แล้ววะ และใช้ cushion แรในการสร้างงานผิวล้วนๆ โดยไม่ใช้รองพื้นเอากระนางสียอมใจแม่จริงๆ กราบแทบอกเลยทุกท่านที่มาช่วยกัน จนสวยจึงแบบนี้ขอเรียกตัวเองว่าควีนแหม่มแล้วกันนะคะ